สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวย พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับพบกันเป็นประจำไม่มีเว้นวันหยุดราชการเดียวเนาะ พบกันในรอบของวันจันทร์ที่แปด เดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็นวันจันทร์เนาะวันจันทร์ก็จะมีแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะ เอฟ ซี สาวฝั่งโขงห้ามพลาดวันนี้มีแนวทางเลขธูปให้นะครับ ก่อนจะพบแนวทางของวันที่แปดเรามาสรุปแนวทางวันอาทิตย์ที่เจ็ดครับใครเฮงใครปังทั้งสี่นอยนะครับ แอบก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีเนาะกับ เอฟ ซี ที่ ติดตามเลขซ้ำเนาะ วันนี้ก็โหออกซ้ำๆตัวเดิมๆเลยเนาะตรงๆเลย ฮานอยเฉพาะกิจครับ สามเก้าห้าล่างห้าเจ็ดฮานอยพิเศษแปด ห้าสองล่างห้าสี่ฮานอยปกติครับสามเก้าห้าศูนย์สี่ วี ไอ พี ครับสองแปดสามล่างแปดสี่ เฉพาะกิจกับปกติเนี่ยเขาเป็นเครือญาติกันนะครับนัดกันมาเลย โอ้โหนี่พี่น้องครับมันจะอย่างนี้ย้ำๆนะฮะช่วงนี้มันจะเอาเลขซ้ำๆมาออกไม่สามตัวตรงก็สองตัวตรงเนาะ อย่างเมื่อวานก็เอาอะไรอ่ะ เจ็ดสี่ใช่ไหม เอาเจ็ดสี่มาออกสองรอบหรือเปล่าเมื่อวานนี้ บ้าที่สุดเลยหรือวันก่อนไม่แน่ใจเนาะอืม อ่าอย่างรอบเมื่อวานที่ผ่านมาก็ศูนย์หนึ่งใช่ไหมศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะรอบ วี พี อะไรอย่างเงี้ยวันก่อนก็เจ็ดสี่สองรอบอะไรเงี้ยโอ้แม่เจ้าปวดหัวหัวจะปวดด้วยอ้าวก็ยินดีกับสายรูดและสายเจาะเนาะเฮงปังกันไปห้าเจ็ด ห้าสี่และแปดสี่เต็มเต็มอ้าวห้ามพลาดแนวทางเลขธูปลาวพัฒนาวันจันทร์ มาดูแนวทางตัวเลขของวันจันทร์ที่แปดครับ วันจันทร์ที่แปดใครจะเฮงจะปังเศรษฐีคนใหม่จะเป็นใครอาเจอาซออาเฮียจะเป็นใครเนาะคนใหม่จะเป็นใคร มาลุ้นมาด้วยกันนะครับมาลุ้นกันในเช้าวันจันทร์ยัน เที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะ อ้าวนะครับก็อย่าลืมนะครับตามแต่พอดีหวยมีเข้ามีหลุดแนวทางก็คือแนวทางนะครับ ไม่ได้บอกว่ามันต้องมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แอดมินย้ำเสมอนะครับแนวทางก็คือแนวทางอยู่ที่ดุลพินิจของพี่น้องทุกคนจะนำไปใช้งานแต่ละรอบแต่ละชุดเนาะอ้าว อย่าลืมนะครับ เด่นเบิร์ดให้สี่สี่หนึ่งหนึ่งนะครับชุดในตารางนอกตาราง ห้าห้าสามสามอ่ะ ตามกติกานะครับชอบในตารางตามในตารางชอบนอกตารางตามนอกตารางนะครับ อย่าบอกว่าเยอะนะครับก็ดูแค่ตัวที่ชอบดูตัวที่มันเค้าโครงที่มันใกล้เคียงกับที่ท่านชอบก็นำไปใช้ในแต่ละรอบแค่นั้นเองบวกกับดูจากรอบเด่นประจำรอบเนาะ อ่าเด่นรอบก็มารัวๆทุกวันนะตอนนี้สายรูดปังๆทุกวันเลยเนาะก็ระวังคู่ให้ดีเนาะมันก็ปังเป็นบางวัน นะครับอ้าวอย่าลืมนะครับตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้ นะ ก็แทบทุกวันที่มันมาตัวที่เน้นที่ติ๊กนะครับแทบทุกวันที่มันมาตัวที่ไม่เน้นไม่ติ๊กเหมือนกันนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะสามตัววางให้อย่างนี้ สี่นอยลองดูนะนำไปใช้ดูนะครับหรือจะนานตามไปถึงตำลาวก็ก็ย่อมได้ครับไม่ผิดกติกาเนาะอ่า ส่วนแนวทางลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนา สาวกเลขธูปก็ นะดูใน ดูจากรูปเลขธูปเลยนะเลขธูปขึ้นให้ละนะครับในคลิปนี้มีเลขธูปอยู่แล้วนะครับ อ้าวก็หวังว่าจะเฮงจะปังนะครับ นะ ขอให้เฮงให้ปังนะครับไม่ได้ติ๊กไม่ได้เน้นให้เนาะแต่ชื่นชอบก็ให้ไปอ้าวเฮงปังทั้งสี่นอยและลาวพัฒนาครับถูกหวยด้วยเงินครับรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องฝนตกและโรคภัยต่างๆเนาะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ